สวัสดีพี่น้องนะครับบรรดาอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมทางแฟนเพจ ชุมชนคนรักนกนะครับสายต่อนกป่าอีกช่องทางช่อง YouTube นะครับช่องป๋องห้วยราช นะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงนกต่อนก เนื่องจากน้ำท่วมหลายจุดนะครับในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษ ก็ไม่เว้นแม้แต่บ้านผมเองนะครับในเขตตำบลโพ อำเภอเมืองศรีสะเกษ นะครับก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับส่วนทางเขตรับผิดชอบนะครับอบต.โพ นะครับนำทีมโดยท่านนายกตุ๋ยทองมิตรนะครับท่านผู้ใหญ่บ้าน หมู่2นะครับท่านสุพิษชูชื่นครับก็ได้จัดหารถเทรลเลอร์นะครับ เพื่อจะ ขนย้ายนะครับลูกบ้านนะครับพี่น้องประชาชนนะครับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อจะไปทำงานหรือไปทำธุระต่างๆ นะครับเพราะเส้นทางก็ รถเล็กผ่านยากแล้วนะครับก็ ถือโอกาสนะครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก พี่น้องนะครับบรรดาอาจารย์ทุกท่านครับผม
เช็ด เช็ด
กับภาพที่พี่น้องเห็นนะครับก็เป็นหน้าบ้านของผมเองนะครับก็น้ำขึ้นสูงนะครับข้ามประตูเข้าไปแล้ว นะครับก็หวังว่ามันจะ ไม่เพิ่มเยอะไปกว่านี้นะครับ ก็ ส่วนรถที่เห็นลากนะครับก็เป็น รถอำนวยความสะดวกนะครับของอบต.โพนะครับเป็นรถไถลากเทรลเลอร์นะครับเพื่อจะขน รถจักรยานยนต์หรือผู้ที่ เดินเท้านะครับจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อจะขึ้นรถ ไปทำธุระต่างๆนะครับในเมืองก็ใช้รถที่อบต.นะครับได้จัดบริการ นะครับในส่วนนี้นะครับ
สภาพ นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับเป็นไงครับ
สร้างเวทที่มา ไปบริหารจัดการ ไหน
ฮะ
ของเท่าไปไหนทางใต้
ทางไหน เกือบจะถึงแป๊ะกงเลย
ท่วม บ่
ครับสวัสดีครับแฟน FC ทุกท่านตอนนี้ไม่ได้ต่อนกครับเพราะว่าน้ำท่วม ก็เป็นผู้ อนุเคราะห์ช่วยเหลือประชาชนครับให้ความร่วมมือจากทางอบต.ทางนายก
ครับ
ให้ประสานงานช่วยเหลือชาวบ้านเอารถไถมาเข็นรถข้ามน้ำ เพื่อที่จะไปทำงานได้ว่าตอนนี้ตำบลโพเราติดเกาะครับ
<laughs> นำ
ใครไม่เคยเห็นเกาะนะครับเกาะตำบลโพมีจริงครับ ครับ
ครับ
สุดยอดครับ ครับ
นำทีมโดยนายกตุ๋ยทองมิตรเนาะ
ครับ นำทีมโดยนายกตุ๋ยทองมิตรทางมีอพปรมาช่วยเหลือสนับสนุนประชาชนครับ
สังฆสมัครมูลที่ศรีสะเกษสงเคราะห์
ครับ ครับ ทั้งหน่วยงานทางมูลนิธิทุกสิ่งทุกอย่างมาสงเคราะห์นี่แหละครับน้ำใจคนไทยครับ
ครับสำหรับ มีอาจารย์บางท่านนะครับให้ผมไปสรุปเรื่อง นกเทพพนมนะครับว่ามีความมงคล ด้านใดบ้างนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านนกเพชรตานินนะครับ ถ้ามีเวลานะครับผมจะทำข้อมูลนะครับ ลงคลิปให้นะครับช่วงนี้ยัง ยุ่งกับเรื่องน้ำอยู่นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับอาจารย์ทุกท่านสวัสดีครับ